ก็ เอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวแจนหรือว่าโซแบมอะไรเงี้ยคือในองค์กรเราก็พอรู้ถึงปัญหาสุขภาพของแต่ละคน เหมือนจะมีคนเคยไปตัดคลิปที่เราเคยถามหมอแจนในห้องดำว่าหลังจากถ้าได้ตำแหน่งไปแล้วเนี่ยจะยังคงรักษาหุ่นอยู่ไหม ซึ่งเอาจริงๆก็ยังคงเห็นน้องเขาก็รักษาแหละ แต่ว่าอาจจะด้วยความที่ ก็สิ่งที่น้องเขาพูดแหละบางทีมันอาจจะมีช่วงที่มันไม่ได้มีงาน มันไม่ได้มีอะไรก็ enjoy กับการกินบ้างหรืออะไรบ้าง เพราะว่าความชอบของคนของคนเราอะเนาะมันก็จะมีแบบ ไม่ ไม่เหมือนกัน ตัวน้องเองเขาอาจจะ happy กับการที่ได้ทานของอร่อยๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทุ่มเทไปทางด้านการ
กิน
การเรียนด้วยอะไรด้วยที่เห็นว่าตอนนี้ก็กำลังจะกลับไปเรียนด้วย
การเรียน
ก็เลยอาจจะเหมือนแบบทำให้ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของสุขภาพ มากเท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าในองค์กรก็มีการตักเตือนกัน แต่ว่าก็ใช้คำพูดในการตักเตือนที่พยายามจะ เอ่อถนอมน้ำใจกันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาคนน้ำหนักขึ้นคงไม่มีใครมาชอบว่าแบบ อ้วนขึ้นมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีใครชอบ เราก็ต้องใช้คำพูดที่เรารู้สึกว่าโอเค เอ่อทำยังไงให้น้องอยากรักษาสุขภาพตัวเองแล้วแล้วตัวเขาเอง happy ด้วยไม่ไม่เครียดจนเกินไป เพราะว่าถ้ายิ่งไปเจอคำพูดที่แบบ อ้วนลดเลย อาจจะทำให้ลดได้ก็จริงแต่สุดท้ายมันจะโยโย่ไงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี
อืม
คือเราเอง
น้อง
ค่ะ
ได้คุยกับน้องหรือยังคะ
ส่วนตัวยังไม่ได้คุยแต่เห็นว่ามีน่าจะเป็นบอสแล้วก็ เอ อาร์ อะไรเงี้ยได้มีการคุยกับน้องไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากไม่อยากที่จะ ทำให้เขาแบบยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
แปลว่าจริงๆเรา
น้องว่าไงบ้าง น้องว่าไง
แปลว่าจริงๆก็คือเราก็ยังห่วงสภาพจิตใจเขาคือไม่ได้แบบ
ถึงขั้นแบบเธอต้องลดนะเพื่อรักษาภาพลักษณ์ตำแหน่งอะไรแบบนี้
เออถึง อืม
เพราะเห็นว่ามีคนเตือนแล้วเลยรู้สึกว่าแบบว่าโอเคงั้นงั้นงั้นพี่ฟ้ายังไม่ไม่เข้าไปชาร์จดีกว่า เพราะว่าเมื่อเตือนแล้วเราก็เห็นว่าน้องก็ฟังแล้วก็มีการปัจจุบันก็เห็นมีไปออกกำลังกายเขายิมแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้เครียด
ทั้งซูแบมทั้งแจนเลยใช่ไหมคะตอนเนี้ย
โซแบมนี่มีการคุยกันก็ถามเพราะว่ามีซีรีส์ที่ต้องถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็ถามน้องว่าแบบเอ้ยไหนไหนลอง เล่าให้พี่ฟ้าฟังซิมันเป็นยังไงแบบว่าเอ่อ ทำไมมันถึงแบบมีเขาเรียกว่า ดูดูดูมีการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดในกล้องอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆส่วนหนึ่งก็มาจากมุมกล้องด้วยนะเพราะว่าตัวจริงน้องก็ไม่ได้ สำหรับพี่ฟ้าตัวจริงน้องไม่ได้ไม่ได้ดูไซส์เท่าในในคลิปที่ทุกคน
เห็น
เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ก็เหมือนกันก็มีการลดน้ำหนักแล้วก็มีความภาวะกดดันก็โยโย่ขึ้นมา ก็แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าค่อยๆแบบ
ปรับเออ
ปรับปรับปรับแล้วก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อ๋อตอนนี้คือน้องกลับมาคุมคุมน้ำหนักคุมรูปร่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ก็ยังสวยเหมือนเดิมก็ยังเห็นโซแบมก็ก็ยัง สวยเหมือนเดิมนะคนบอกว่าน้องความสวยลดลงแบบว่าตั้งแต่เริ่มนี้หนูยืนยันว่ายังสวยเหมือนเดิมน้องก็ยังแบบ
อืม
น่ารักเหมือนเดิม
แต่เราก็ไม่ถึงกับขีดเส้นตายเนาะใช่ไหมว่าแจนต้องลงภายในเดือนไหนโซแบมต้องลงภายในเดือนไหน
ยกเว้นถ้ามีงานที่จะต้องใช้ ใช่ค่ะ สมมุติว่าน้องมีถ่ายละครอ่ะอันนี้คือต้องฟิกมากขึ้นนะ หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าในช่วงนี้ก็เห็นว่าน้องจะกลับไปเรียน
อืม
ด้วย ก็ให้เขาแบบอ่ะโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็รักษาสุขภาพจิตสุขภาพกายให้ดีก็พอ แต่แต่ว่าไม่ใช่ว่าให้ปล่อยนะ ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่เรามองว่าเมื่อเราให้น้องกลับมาทำงานก็ต้องพร้อมใช้เสมอ
อืมโอเคเนาะ ขอบคุณนะคะฟ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ